EP 2402 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง และวิธีพิจารณาความอาญา สอบวันที่ 29 เมษายน 2543 คำถาม ข้อ 8 10 ตำรวจตรีพิทักษ์ เจ้าพนักงานตำรวจสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม สืบทราบว่า มีผู้นำยาบ้ามาจำหน่ายที่ถนนข้าวสาร ซึ่งอยู่ในท้องที่ สถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม จึงวางแผนจับกุม ได้นายสมชายผู้จำหน่าย ในขณะจำหน่ายยาบ้า พร้อมยาบ้าจำนวน 10 เม็ด นายสมชายรับว่า ร่วมกับนายสมชาติจำหน่ายยาบ้า โดยมียาบ้าอีกจำนวนหนึ่ง อยู่ที่ห้องพักของนายสมชาติ และพาสิบตำรวจตรีพิทักษ์กับพวกไปหา นายสมชาติที่คอนโดมิเนียม ย่านสี่แยกบ้านแขกฝั่งธนบุรี ซึ่งอยู่ในท้องที่ สถานีตำรวจนครบาลบุปผารามในทันที สิบตำรวจตรีพิทักษ์ตรวจค้นในห้องพักของนายสมชาติพบยาบ้าอีก100 เม็ด จึงจับนายสมชาติและแจ้งข้อหาว่า ร่วมกับนายสมชายจำหน่ายยาบ้า และมียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย นำตัวพร้อมของกลาง มอบให้ร้อยตำรวจเอก สันติราชพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม ดำเนินคดี ชั้นสอบสวน นายสมชายและนายสมชาติให้การรับสารภาพ ร้อยตำรวจเอกสันติราชทำการสอบสวนแล้ว มีความเห็น สั่งฟ้อง โดยส่งสำนวนพร้อมความเห็นไปยังพนักงานอัยการ พนักงานอัยการฟ้องนายสมชายและนายสมชาติต่อศาล โดยนายสมชายให้การรับสารภาพส่วนนายสมชาติ ให้การปฏิเสธต่อสู้ว่า สิบตำรวจตรีพิทักษ์เป็น เจ้าพนักงานตำรวจสถานีตำรวจนครบาล ชนะสงคราม ไม่มีอำนาจจับกลุ่มตน ซึ่งอยู่ในท้องที่ สถานีตำรวจนครบาลบุปผาราม การค้น ในที่ระโหฐาน และการจับกลุ่ม ไม่มีหมายของศาลขัดต่อรัฐธรรมนูญ และการสอบสวนไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจาก ความผิดไม่ได้เกิด ตน ไม่ได้มี ที่อยู่หรือถูกจับในเขตท้องที่ สถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม พนักงานอัยการจึง ไม่มีอำนาจฟ้อง ให้วินิจฉัยว่า ข้อต่อสู้ของนายสมชาติฟังขึ้นหรือไม่ ตรงคำตอบ เจ้าพนักงานตำรวจ มีอำนาจและหน้าที่จับกุมปราบปราม ผู้กระทำผิดกฎหมายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 2 อนุ 16 และมีอำนาจสืบสวนคดีอาญาตามมาตรา 17 ซึ่ง อำนาจจับกุมผู้กระทำผิด และสืบสวนคดีอาญาดังกล่าว ไม่มีบทบัญญัติกฎหมายใดจำกัด ให้ ปฏิบัติหน้าที่ได้เฉพาะในเขตท้องที่ ที่ประจำการอยู่เท่านั้น จึงมีอำนาจจับกุม ผู้กระทำผิดและสืบสวนคดีอาญาได้ ทั่วราชอาณาจักร สิบตำรวจตรีพิทักษ์เป็นเจ้าพนักงานตำรวจจึงมีอำนาจจับกุม นายสมชาตินอกเขตท้องที่ สถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามได้ วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 140/2490 919/2491 เมื่อนายสมชายร่วมกับนายสมชาติจำหน่ายยาบ้า การที่นายสมชายถูกเจ้าพนักงานตำรวจจับกุมขณะจำหน่ายยาบ้า อันเป็นความผิดซึ่งหน้าแล้ว ได้นำเจ้าพนักงานตำรวจไปจับกุมนายสมชาติเป็นการต่อเนื่องกันทันทีถือได้ว่าการจับกุมนายสมชาติเป็นการจับกุม ในการกระทำความผิดซึ่งหน้าด้วย และการตรวจค้น ก็เป็นการตรวจค้นในความผิดซึ่งหน้า กำลังกระทำลงในที่ระโหฐาน ซึ่งมีเหตุให้ค้นได้โดย ไม่ต้องมีคำสั่งหรือหมายของศาล ดังนั้น แม้สิบตำรวจตรีพิทักษ์ เข้าตรวจค้นและจับกุมนายสมชาติในห้องพักอันเป็นที่ระโหฐาน ก็ย่อม มีอำนาจตรวจค้นและจับกุมได้โดยชอบ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 81 อนุ 1 และมาตรา 92 อนุ 2 วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1259/2442 และไม่ขัดต่อ กฎหมายรัฐธรรมนูญ การกระทำความผิดของนายสมชายและนายสมชาติ เป็นความผิดต่อเนื่อง ทั้งท้องที่สถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม และสถานีตำรวจนครบาลบุปผาราม พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามมีอำนาจสอบสวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 19 อนุ 3 พนักงานอัยการจึงมีอำนาจฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 120 วงเล็บคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1259/2542 ข้อต่อสู้ของนายสมชาติทุกข้อฟังไม่ขึ้น